สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพศอะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึกถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลขที่พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่งได้เลขอะไรก็ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่มเลือกหมายเลขที่ท่านนึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ ใบที่หนึ่ง เลขนำโชค เก้าหกสาม เก้าแปดสาม ห้าหกสาม ใบปฐมสมจิตอธิษฐาน จะมีผู้อุปถัมภ์แสนสำราญ สำเร็จการที่ตรึกนึกในใจ แต่ช้าๆจะสมอารมณ์คิด ด้วยเดชสัตย์สุจริตประสิทธิ์ให้ ทั้งพวกพ้องวงญาติปราศทุกภัย มีโชคชัยได้สุขทุกคืนวัน แม้นถามถึงโชคร้ายในกายตัว อีกสักหน่อยค่อยยังชั่วอย่าโศกสัน ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ไม่ช้าวันพบพักเหมือนทักทาย ลาภพิเศษเจตนาเวลานี้ นานๆมีให้บ้างไม่ห่างหาย ถามเนื้อคู่ดูดีจริงทั้งหญิงชาย เหมือนชักนำทำนายเท่านี้เอ่ยใบที่สอง เลขนำโชค หก เก้า สาม หก เก้า แปด ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภอเนกหลาย ถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย ถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้าจะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอ่ยใบที่สามเลขนำโชค เก้าเจ็ดห้า ใบที่สามความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่มนอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัญ แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อนพักกาย หมดคำทำนายที่สามจบความเอ่ยใบที่สี่เลขนำโชค เจ็ดหกแปดใบที่สี่นี้ไซร้เหมือนไกลคู่ มิได้รู้ยามพบประสบสอง เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรักปรีเปรมเกษมสันต์ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน แต่ข้อนั้นทายไว้ในนี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนี เหมือนพระจันทร์ร่อนเร่ในเมฆี อาทิตย์หนีอัสดงรีบลงดิน ถามคนเจ็บว่าหายสบายใจ ถามโชคชัยในคดีที่ตัดสิน คงชนะเด็ดขาดปราดมลทิน ได้ยลยินแต่สิ่งให้ใจสบาย อันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมาย ว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชาย จบทำนายใบที่สี่เท่านี้เอย ใบที่ห้า เลขนำโชค ห้า สอง หก ใบที่ห้าว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่าเขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซร้ก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจที่ในครรภ์ เลขห้านั้นว่าหญิงแท้จริงเอย